อืมสวัสดีครับ พี่นี่ก็เปิดมาแล้วนะครับ เนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยอุปกรณ์มัน ผ่าตัดออกมาเรียบร้อย ลูกก็ ก็สภาพนี้นะลูก อ่าลูกสภาพนี้บูทชุดซ่อมเขาโบเลยทะลุเลย โบเลยบางเลยเห็นเป็นเงาขาวเลย ชุดซ่อมเขา เอ่อหมดสภาพแย่แล้ว อืมนี่ผ่าเรียบร้อย ออัลฟาโรดิโอนะครับอัลฟา รถถือว่าเป็นรถรุ่นเก่าแล้วครับ อ่า อันนี้ก็ ลูกค้าพี่ชายส่งมาให้ จากกรุงเทพมหานครนะครับ อัลฟานี่ก็เปิดเรียบร้อย อ่า นี่เป็นฝาปิดเขา อ่า ตัวนี้ฝาไอตัวประกบหน้าคือเป็นเหล็กเลยนะครับเป็นเสื้อเลยมีร่องจระบีอยู่ อืม โอเคครับแล้วเดี๋ยวจะอัพโหลดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ่าลูกเก่าเดี๋ยวจะทำให้ใหม่ปิ้งเลย โอเคสวัสดีครับ